อีหยังกระดอกกระเดียว่าเห็นเลยจากคืออะไร อ่ะเบิ่งไผกาว่าเห็น อีนางนัชชาพาโชคกับมิตรยิ้มเด้ มดูหัน ว่าไม่ไผเห็นจากคน บักเสียเองแค่เป็นห้าบาท เขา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 เอาผ้าแพร่พ่อไปคล้องพ่อเจ้า ว่า ว่าสิเอามาเต็มเมื่อคืนด้วย อีนางว่าว่าหายได้พอ ปีใหม่มาฉันอะอารมณ์อร่อยไปไปคล้องข้ออยู่หันระวังเสียเองเห็นทำมันคือขี้บ่าอยู่หัน
อืม
เบอร์พ่อหูจักว่าว่าเบอร์ไหนมาหางแข้ง
อืม
ครับผมเบอร์ได้ละปู
อืม
ว่าไม่เบอร์
อืม
ว้ายว่างเปล่า
จักหูจักได้พ่อว่าท่าน
อืม
ทั้งเลยตาที่เห็นนะ
อืม
ผู้ว่าตาที่ว่าเห็นไหมอีนางนกแกงแว้นกับว่าเห็นนะ ทั้งเลยตาเปล่าว่าเห็นนะ ต้องส่องด้วยจิต ต้องส่องด้วยใจ เมื่อนั้นพอมารุนรางวัลนั่งว่าให้รางวัลพอจักอัน อีนางว่าว่าให้จังไรของว่าไม่เบิกว่าค่ะ ได้เบิกอีเป่าว่าทางว่า โอ้ยนางพอว่าถุงไหนไปถุงไหนไป ถุงไหนไปไปงานคือว่าเบิ่งดีๆเบอร์พ่อก็เขียนไปอยู่
อืมมีผู้เอามาเบิ่ง
มาขี่ได้ขี่เร่แท้
แม่นปู่มีผู้ใดเบิ่งเลยเอาไปใช้ผู้แผ่นนั่น
มาขี่ได้ขี่เร่แท้ ว่าไม่ไผเอะใจจักคนว่ะว่าไม่ไผสงสัยพอจักคนว่ะ
โอ้ยผู้ใดสงสัย
ว่าพ่อเบอร์ไหนโอ้ยว่าขี่ได้
จั่งใด
ว่าไม่ไผเห็นเลย
บ่เห็นบ่มีแปลนไม่ลาย
เอ็งนั่งรถแต่แว่นแห้งว่าเห็นตาแห้งว่าเห็นหง
บ่เห็น
เอาบ่เห็นเอ็งหยัง ของพ่อหูจักว่าว่าเบอร์ไหน
รู้จัก
ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม
ศูนย์เท่านั้นแหล้วพ่อ
บ่อืม
No ยังไม่ถึงเวลาบอก
อืม
ของเอ็งนั่งว่าเบอร์สิบทีมันบอก
สิบสี่ปู่
พ่อไปก่อนไอ้พ่อมาก่อนเลย
โอ้ แม่ครู่เบอร์สิบเก้าปู่จับได้เบอร์สิบสี่
เบอร์สิบเก้า
อืม
แม่นบ่
จับได้เบอร์ศูนย์นะว่ามีเบอร์ไหมปู่
แม่นบ่พ่อ
อืม
ไอ
เบอร์อีพ่อก็เบอร์ศูนย์ตั่ว
้มาขี่ได้แท้ เป็นหยังคือว่าพักกันเรื่องดีๆฉันมองเติ้งดูกลางๆว่าเห็นอยู่
อืม
บ่เห็นแล้วมันแปลนไม่ลายปานนั้น
อืม
เอามาที่เขียนให้เบิ่งเอ้ย
เอาเขียนเอาเอากระดาษมานางน้อย
เขียนอ่านว่าออกหลายกว่า
ปากกาสี
เอาว่าทั้งที่เขียนไปทั้งนี้ทั้งนี้เขียนว่าไป
สีแดงให้แล้ว อิหยัง
อีพ่อสิเขียนอยู่
หาเขียนหนังสืออยู่ไหน
ขนาดน้อย
เขียนจังไรเล็กน้อยเขาก็ว่าเห็นเว้ยว่า
ปากกา
ปากกา
สิเขียนเอา
เห็นไหม
ปากกาอยู่บ่ปากกาอืม
ว่างไว้ เอามาว่างไว้นี้
โอ้ยมันน้อยเกินไปพี่ได้หนักน้อยเจ้า
เอา <clears throat> พี่แม่ทั้งนั้น
มันน้อยโพดติอีพ่อ
สีนี่บอก
ใช้ปากกาน่ะ
เอาสีน้ำเงินเด็กใหญ่
เอาทานมาเขียนให้ถือว่าเห็น
มาพี่
เอาพ่อเอาเอาทานเขียน
เอาทาน
บ่เปิดเนี่ย
อืม
เปิดไป
เปิดจังไร
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเปิดให้ได้ตัว
เปิดแล้วแม่พ่อนี่แม่
ไอ้
เปิดแล้วค่ะ
เขียนจังไรบ้าง
เขียนปูจะเขียนยังไงชัดแล้วค่ะ
จับกระดาษไว้
เขียนเบอร์อีพ่อนั่นล่ะ
ให้จังไรเขาสิเห็นพอเขียน
เห็นตัวพ่อเห็นเห็นเขียนโลดพ่อเอา
โทษเด้อปู่เด้อ
ให้จังไหน
คักๆคือมาซื้อมาแดงเด้อ
เดี๋ยวเขียนหวังจังไหนมา
เขียนมองหันละพ่อเขียนมองหันละ
เดี๋ยวพอเห็นว่าเนาะ
เขียนเขียนพ่อเขียนเขียนชัดๆ
เบอร์เขาเขียนกับว่าหูจักว่าโอ้จะสิเขียนจังไหน
อืมคือจังอีพ่อเขียนให้ลูกหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะพ่อ
เขียนจังไหน เขียนจังไหนเขียนเลย
อืมเขียนเลยพ่อเขียน
เบอร์นี่แหละ
พ่อจะเขียนภาษาขอมเด้อ
เขียนใครไว้
อืมเออเอาจังซั่นล่ะพ่อ
ไปใครไป
สาธุสาธุสาธุปู่ส
เอาซะโอ้สาธุสาธุพ่อ
นี่แหละเบอร์นี้ว่า
สาธุ
าธุสาธุ
พักกันถึงเขียนจังที่ละ
บ่เห็นบ่เห็นพ่อ
สาธุสาธุ
เอาพักเขียนจังที่
นั่นเห็นแต่ศูนย์มาอัน
ศูนย์เก่าเลยครับเด้อ
นั่นล่ะ
เขียนข้างหลังมาไว้ข้างหน้าไม่พอ
ครับ
เอาเอาจังซั่นเอา
เขียนข้างหน้ามาไว้ข้างหลังไม่พอพอเขียนตัวข้างหลังก่อนข้างหน้าเลย
พอเขียนตัวทั้งทั้งหลังเป็นตัวทั้งหน้าเด้
เออพอเขียนตัวข้างหลังก่อน
อ อืมนั่นล่ะ
น่าเราว่าพักกันเห็นว่าเอาปากกาไม่พอเขียนเอาทานถ้าพ่อมันบ่ออกเนาะ
<laughs> จักแล้วเห็นตั้งแต่แปลนไม้ลายอยู่ลูกก็ว่าศูนย์หยังน้อพ่อศูนย์หยังน้อ
เขาบอกเอามาให้ว่าปากกามึงน่ะว่ามีจับทานเขียน
อืม พัด พอพัดที่นี่เอาเก้าออกหน้าเนาะพ่อเนาะ
การนั่งว่าเขียนตัวข้างหลังก่อน
เขียนตัวทั้งหลังก่อน
พอเขียนหนังสือพอสิเขียนข้างหลังนะจังสิมาเขียนข้างหน้า
ครับ
สาธุเด้อพ่อเด้อนกแก่นแว่นนั่นเลาปึก
พอว่าได้บอกเลยได้พอเขียนคือ
อืมเขียนซื่อๆก็บ่เป็นหยังดอก
ปูที่ผักขาวว่าว่าให้บอกว่าค่ะ
บ่บอกก็บ่บอกซั่นตั่ว
เออ ก็คือฉลาดเธอคือพ่อกระดาษ
พ่อ
พ่อกับว่าบอกอีหลีพ่อเขียนเอา ว่าคำว่าแรงแต่
โอ้
ผู้ใดสิท่านพ่อเนาะ
พ่อ
เอามาเป็นห้างอีหลี
นกแก่นแว่นปึกก็เลยเขียนให้ซะ เขียนซะเขียนคือจั่งหนึ่งเจ็ดนั่นแหมคือจั่งให้ม้าแดงนั่นแหมทั่วโลกเลยเดะพ่อหนึ่งเจ็ดนี่ได้คักได้แน่ก็แม่นหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะ
เอา มาจะขายอีกว่ะ
บ่แต่งวดที่แล้วพู้นแหมพ่อตั้งแต่เพิ่นเอาม้าแดงมาให้พ่อพู้นแหม
เออ
ปูตาเขียน
เบาตั้งแต่แปดปีขึ้นหลังเอามาเบาไม่
เอาจั่งซั้นแหล้ วเอาจั่งซั้นแหล้วเพราะอีพ่ออย่างรู้แหม
โอ้ ยมาขับถุงไทยนอกอีนั่งนกเขียนแว่น
บ่สับสนดอกพ่อเอาคักคักโลด
คักว่าคักอันนั้นว่าเขียนให้แล้วเขียนให้แล้วรู้ไหม
อีพ่อเพิ่นว่าบ่บ่ได้บอกเลขเนาะ
อันนั้นว่าเขียนก็ว่าได้บอกนะว่าเขียนเลยกันนั้นว่า
ก็ยังว่าบ่ได้บอกเนาะพ่อเนาะ
เอาพ่อว่าได้บอกเลยแต่พ่อก็เขียนเบอร์ให้ก็คือไหน
โอ้เพิ่นว่าจั่งซั้นติ
เอาพ่อก็เขียนเบอร์มึงนะว่าพ่อกันเห็นพอเนาะ
บ่เขียนแหล้วบ่เห็นแล้วตาก็บ่เห็นหุ่ง
เมื่อเราเปิดเบอร์อีเปาอีนั่งเราเปิดคือไม่มีเบอร์ว่าทานว่าเอาคือเป็นจังสัน พ่อก็เขียนไว้อยู่นะแต่ว่าพักกันเห็นว่าใจแท้
เทิงมันมืดแหมพ่อ
ว่าใจแท้มันว่ามันปากกามันมัน
นกแก่นแว้นก็ตาบ่ดีเนาะพ่อเนาะ
มันมันอันทานน่ะนะพ่อเอาพ่อจับได้ทานหน่อยๆพ่อเอามาเขียนอืมลูกหลานไม่บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นพ่อเอ๊ยบ่เห็น
เออวันนี้เห็นพระเบอร์พ่อว่ามึงจับไปว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนวะ
รู้จักแล้วครับปู่
รู้จักแล้วพ่อรู้จักแล้ว
เออพ่อก็เขียนตั้งทางละ ว่าไม่โค้งชุดไทยหรอก
บ่มีโค้งสุดท้ายเนาะพ่อ
ครับ
ไม่แค่นี้หรอก
เนาะ บ่มีโค้งสุดท้าย
เออปูชีผักขาวไข่ว่าทองนี่เด้อ
ครับผม
สาธุ
เออขององค์ปูชีผักขาว ที่เช้าไป ฮะ
สี่สามแปดครับปู
สี่สามแปด กับ
กับเก้าถึง
เก้าศูนย์ ครับปู่
ครับผม
อืมปูตาว่าอะไรบอกแล้วปูตาเขียนเอาอืม
อืม ครับผม
พักแน่นะ
<laughs>
พักแน่นะ
อืม
ไม่ต้องพูดมากนะว่าท่านบอกพ่อ
อืม
พ่อก็ไม่พูดมากพ่อเลยเขียนเอาไง
พ่อเลยเขียนเอาแม่นบ่
พ่อก็ฉลาดเหมือนกันเนาะ
อืม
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 ว่าจังไรอีนางสมพรมีเรื่องอะไรรายงานตัวมาด่วน ไปมุดหัวอยู่ไสมา
แต่ปู กำลังอัน
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
การแม่สมพรนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเบิ่งการแม่สมพรครับ
<clears throat>
อ่ะแม่แม่แม่นาคไว้ถวายเลยค่ะ
เออเอามาถวายที่ถวายนั้นก็ถวาย
ถวายปูเลย อ่ะเดี๋ยวต่อสายจากปู
เออ ไปจังไหนต่อสายมันไปจังไหนมันต่อหนักต่อชาฝันไหนต่อสาย
อ่า อ่าเอาแม่คุณแม่จะเบอร์เอาไปวางให้เพื่อนเปิดเสียงหรือยังเดี๋ยวนะได้ยินเสียงไหมแม่
อ่ะอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วปู่ได้แล้ว เอาล่ะ
ครับสวัสดีค่ะแม่สอ่าได้ยินอยู่
ได้ยินเสียงบ่ แม่สมพรแม่สมพรได้อันน้องแมวพุ่นเด้อปู่ว่าแม่สมพรจะมีโชคหลายอยู่เด้
ไปเอาไป แม่แม่
เจ้าพ่อเว่าหนังเอามา
เอาเอาพอพอตั้งใจพอ
อืม
ว่าไม่ว่าตามตามทั้งหัวเจ้าของนั่นน่ะ
นกแกงแล้วตามว่าได้มันตัวน้อย
ไปมดหัวอยู่ไสมา
<laughs>
ว่าต้องมาหรอกกูหันละ
<laughs>
บ้าบ่ให้มาให้ต้องพูดว่าต้องมา
<laughs>
บ่น้อยใจดอกว่าต้องมา ค่ายก็ใช่ว่าถือจักเถื่อ
อืม
ว่าจังไหนล่ะ ไม่มองพ่อด่วนไม่มองปู่ตาด่วนว่าทางไหนว่า
อ่าเอาบ่คักคัก
เอาล่ะแต่ว่ากระโจกถือหัวเจ้าของ
<laughs> ต้องแตกยาวๆนะปู
ไปกี้กี้แก้แก้เจ้าหัน รวมให้มันดีไปเข้าในหูคุณน่ะ ไปอยู่ในหูกบหูปูคุณน่ะเอาไม่หวังเด้อหลาย
<laughs>
เอาใช้ค่ายคือว่าไงอีนั่งสงข้อเมืองกัน
อ่า
ใช่แล้วว่าใช่นี่เขาหามันได้แล้ว เดี๋ยวเบิ่งก็ว่าถือว่าฉันถือว่าฉัน
แตก อืม
บ่ทันถูก
ถือว่า
แตกยาวๆเลยปู
อ้าวข้ายิงนางสมพรผิดอีกแล้ว
อืม
ผิดอีกแล้ว
บ่ทันได้มา
ข้างดูห่างหลังมันไม่แห้งกับข้างดูห่างหลัง ไม่แห้งหมกไม่แห้งใจวะข้างดูห่าง ข้าจึงนั่งสมพรใช้จักบาทเดี๋ยวพอพิจารณามือกันกัน
ใช้จากบาทปู
อีนางนกเจี๊ยบเอามาให้เขายืมสิ
อืม จ้าปู
เอาให้ เอาให้อีนางสมพรยืมจักเก้าสิบแปดบาทนะ
ไอ้แม่สมพรเก้าสิบแปดบ่ปู
เก้าสิบแปดบาทของอีนางสมพรน่ะนะ
อืม เก้าสิบแปดนะคะ
อืม เอามาแทนเขาแล้วเนี่ย
อืม
เก้าสิบแปด งามมากอย่าลืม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 เอามาใช้หนี้เขา
เก้าสิบ
อืม
อืม
เก้าสิบแปดนะปูถูกไปปู
ที่มาเฮ็ดหยังใช้ค่ายเราก็แล้วก็มาให้มันเสียค่าน้ำมันน้ำมันเฮ็ดหยังว่ามีเงินเท่าค่าน้ำมันเด้อ เออค่าค่ายเก้าสิบแปดบาทกับพ่อแล้วล่ะ
ขอ ขอเงินเนี่ยเด้อบ้านมันบานป่าใหญ่เลยบ่พอ
เออให้มันบาดคือปากทางแล้วอ่ะ บาดออกไปแล้วอ่ะ
ขอก่อนขอขอพอแน่เด้อ
แต่นั้นว่าเก้าสิบแปดบาทค่าข้างน่ะ